เพื่อนๆ Hafnes L ได้พัฒนาเฝือกฟันซิลิโคนรุ่นที่ 3 ในวงการทันตกรรม ซึ่งช่วยแก้ปัญหาฟันที่ไม่ดีทั่วโลก คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากในการจัดฟัน หรือการผ่าตัดฝังฟันที่โรงพยาบาลอีกต่อไป เฝือกฟันนี้สามารถแก้ไขการเรียงตัวของฟันของคุณได้อย่างสมบูรณ์ในทุกมุม 360 องศา และสามารถสวมใส่ได้ในเวลาเพียง 1 วินาที ทำให้คุณมีฟันที่สวยงามและสุขภาพดีเหมือนตอนอายุ 8 หรือ 18 ปี จะกินอะไรก็กินได้ และสามารถยิ้มอย่างสดใสได้ทุกที่ทุกเวลา ซิลิโคนที่นุ่มสามารถแนบสนิทกับฟันแต่ละซี่ได้อย่างสบาย และผสานเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบใน 1 วินาที มันดูเป็นธรรมชาติเหมือนฟันจริงของคุณขาวสะอาด ไม่มีความเจ็บปวดหรือความรู้สึกแปลกปลอม ไม่ว่าจะเป็นอาหารนิ่มแข็งหรือเหนียวก็สามารถเคี้ยวได้อย่างง่ายดาย ความแข็งเหมือนเพชรของมันดีกว่าฟันจริงของคุณเสียอีก คุณสามารถทำหน้าตลกได้การสวมใส่เป็นเวลานานยังช่วยปรับปรุงกราม และการแสดงออกทางใบหน้าทำให้สีหน้าของคุณดูสวยงามยิ่งขึ้น มันจะไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหลุดหรือหลวมเอง ทำให้คุณมั่นใจในการยิ้มและกินมากขึ้น มันยังช่วยปรับปรุงปัญหาการกรน และลดการหดตัวของกรามได้รับการรับรองจากทางการ รับประกันตลอดชีพทั่วโลกขายไปแล้วกว่า 100 ล้านชิ้น ได้รับคำวิจารณ์ 100%ในแง่บวก ขณะนี้สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ หากไม่พอใจเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน และรับผิดชอบค่าขนส่งของคุณอย่าลังเลคลิกลิงก์เพื่อซื้อทันที